ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้าคุณแม่เคยออกรายการไปแล้ว2 ครั้งแล้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะลูกค้าที่รับไปแล้วก็ติดใจนะโทรมาบอกก็บอกว่าผ้าสวย ค่ะผ้าสวยแล้วก็ผ้านิ่มด้วยค่ะ เป็นผ้าหมักโคลนค่ะเป็นงานขาวดำนะคะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมอัดกาวพร้อมเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะอัดกาวค่ะตัดสำเร็จผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะพร้อมใส่เลยค่ะราคา350 บาทนะคะเป็นผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนนี่ค่ะสีไม่ตกนะคะ ค่ะเวลาใส่ก็ใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะไม่หาแต่นี่นะคะเพราะว่าเราจะแถมตะขอไปในตัวให้ค่ะ ให้เราไปติดเองเพราะว่าไซส์ไหนให้เราติดเองนะคะ ค่ะเขาตัดมาแบบนี้ก็ดีคุณแม่ก็ตัดแต่แบบนี้แหละค่ะคุณแม่ใส่ทุกวันคุณแม่ก็ตัดแต่แบบนี้ค่ะ ค่ะอยู่ที่350 บาทนะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มค่ะมันไม่แข็งไม่หยาบนะคะ ในตัวจะยกขีดลายราชวัตรค่ะ ค่ะยกขีดลายราชวัตรนะคะ ค่ะผ้าสวยมากเลยค่ะคุณแม่ก็เอาไว้ผืนหนึ่งเอาไว้ใช้ค่ะเวลาออกงานค่ะ งานขาวดำนะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะขาวดำขายดีค่ะช่วงนี้ค่ะมันเกี่ยวแก่กับ แม่หลวงของเราค่ะไว้อะไรให้กับแม่หลวงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ ชอบลายไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะคุณแม่จะจัดตามที่ลูกค้าทักมานะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ก็ขายดีนะตามคุณแม่เอามาค่ะขายดีอยู่ค่ะ ตัวนี้ คุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็ลายหนึ่งนะคะมันจะมีอยู่ 4-5 ลายค่ะ ค่ะชอบลายไหนก็โทรบอกค่ะหมายเลข27ค่ะ ค่ะสำหรับ ผ้าขาวงานขาวดำเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ผ้าไหมมันก็ราคาเป็นพันกว่านะคะแต่ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาค่ะ ราคาพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะท่านชอบผ้าไหม ให้ทักผ้าไหมชอบผ้าฝ้ายทักผ้าฝ้ายนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าฝ้ายค่ะเป็นฝ้ายหมักโคลนค่ะคุณแม่เคยขายอยู่ค่ะพวกผ้าฝ้ายค่ะแต่ผ้าฝ้ายเป็นพิมพ์ลายคุณแม่จะไม่ค่อยเอามาค่ะเพราะว่าเวลาเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสีเร็วค่ะพวกนี้ ไม่จืดไม่ออกสีนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน ถ้าหมักโคลนแล้วค่ะ ค่ะสีมันจะติดค่ะ ไม่คลายสีนะคะ ไม่ตกสีไม่ออกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ พร้อมใส่อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะปูผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ พร้อมใส่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทนะคะ เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะ350 บาทนี่ถูกค่ะ ค่ะที่ได้จะได้เป็นเนื้อผ้าที่จะได้แข้งค่าตัดค่าอะไรก็ ราคาย่อมเยาค่ะ คุณแม่จะขายไม่แพงนะคะ เพราะว่าสไตล์ของแม่ลักจะขายของแพงไม่ได้ค่ะ มันไม่ถูกกับเอกลักษณ์ของคุณแม่ก็ไม่รู้ค่ะ ถ้าขายของแพงเนี่ยค่ะ ค่ะอันนี้350 บาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ค่ะสวยค่ะ ยกขีดลายราชวัตรค่ะ ค่ะฝ้ายหมักโคลนนะคะ นิ่มมากค่ะ นี่ค่ะ นิ่มมีน้ำหนักนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ไว้ใช้เหมือนกันค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ เราจะนี่ไปตามนี่ค่ะ รอบเอวของเรานะคะ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวนะคะ1ค่ะ350 บาทค่ะ แถมตะขอไปในตัวให้ท่านค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ อันนี้ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ มันจะมีราชวัตรและลูกแก้ว อันนี้ค่ะ ยกขีดเป็นผ้ายกขีดในตัวนะ นี่ของเข้าใหม่เมื่อวานเป็นลายยกขีดในตัวลายลูกแก้วค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ลายลูกแก้วนะคะ สวยนะคะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะใส่ออกงานขาวดำเหมาะสมมากค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนก็ได้นะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่อยซื้อผ้าไหมกับแม่ลักค่ะ อาศัยผ้าฝ้ายไปก่อน ฝ้ายก็สวยนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางเหมือนกันค่ะ เอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกนะคะ ค่ะ โทรศัพท์ของคุณแม่ก็เท่ากับคนนั่นแหละ ค่ะ อายุเท่ากับคนนั่นแหละค่ะ มันก็ พอแต่ได้หาอยู่หากินไปก่อนค่ะ ค่ะ อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่อยู่ค่ะ แต่ว่าให้ลูกค้าแม่รัก FC ของแม่รักซื้อของกับแม่รักเยอะๆนะ แม่รักจะได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะ กำไรแต่ละผืนก็ปลาทูเข่งเดียวค่ะ ค่ะกำไรไม่มากค่ะ พอแต่ได้ซื้อปลาทูเข่งเดียวแล้วก็ เลี้ยงน้องหมาจรจัด แล้วก็ทำบุญไปวัดแค่นั้นแหละของคุณแม่ได้อยู่ได้กินเป็นวันๆค่ะ เพราะว่าคุณแม่ทำกับข้าวไปวัด2วัดวัดใต้วัดเหนือวัดป่าวัดบ้านค่ะ วันละ2ปิ่นโตทุกวัน แล้วก็เลี้ยงน้องหมาจรจัดอีกคุณแม่เคยแพร่ภาพไปเลี้ยงน้องหมาจรจัดอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่วัน มีพี่ชายแกมาช่วยค่ะ แก เอาข้าวไปให้หมาจรจัดทุกวันให้แต่ช่วงนี้แม่ลักไม่ได้ไปเองค่ะ ค่ะให้พี่ชายเอาไปส่งให้ค่ะ นี่ก็สวยค่ะหมายเลข20ลายเล็กนะคะสวยมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่350 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ350 บาทนะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วลายราชวัตรค่ะมันจะสมกันนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะผืนใหญ่ค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้เพราะว่าเราจะไม่ติดเราจะแถมตะขอไปให้ติดเองรอบเอวเราเท่าไหร่เราก็ติดเอาเท่านั้นนะคะ ค่ะราคา350 บาทเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ350 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ350 บาทสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ